นักวิทยาศาสตร์ในอังกฤษได้ทำสิ่งที่เคยเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ พวกเขาย้อนวัยผิวของมนุษย์สำเร็จแล้ว ทีมวิจัยจากสถาบันแบบราแฮมในสหราชอาณาจักร ใช้วิธีการที่เรียกว่าการรีโปรแกรมเซลล์แบบบางส่วน เพื่อเปลี่ยนเซลล์ผิวของคนวัย ห้าสิบสาม ปี ให้กลับมาทำงานเหมือนตอนอายุ ยี่สิบสาม ปี เทคนิคนี้อาศัย Yamanaka factors ซึ่งเป็นโปรตีนที่สามารถย้อนนาฬิกาชีวภาพของเซลล์ได้ โดยใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ วัน โดยปกติแล้วโปรตีนนี้จะรีเซ็ตเซลล์กลับไปเป็นเซลล์ต้นกำเนิด แต่จะทำให้สูญเสียหน้าที่เดิม แต่ครั้งนี้ นักวิจัยควบคุมการรักษาให้อยู่ในช่วงเวลาเพียง สิบสาม วัน เพื่อให้เกิดการย้อนวัยบางส่วนของเซลล์เท่านั้น จากนั้นจึงขจัด Yamanaka factors ออก และปล่อยให้เซลล์เกิดการเจริญเติบโต เพื่อให้เซลล์ยังคงจำได้ว่า ฉันเป็นเซลล์ผิว แต่กลับคืนความอ่อนเยาว์อย่างชัดเจน ผลลัพธ์ที่ได้คือ เซลล์ฟื้นตัวเร็วขึ้น สร้างคอลลาเจนได้มากขึ้น และทำงานเหมือนเซลล์วัยหนุ่มสาว เมื่อดูผ่านกล้องจุลทรรศน์ เซลล์ยังดูอ่อนเยาว์ขึ้นจริง ๆ ทั้งรูปร่างและโครงสร้าง และสิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ ผลลัพธ์นี้ไม่ใช่แค่ชั่วคราว แต่คงอยู่ได้นานหลายสัปดาห์ แสดงให้เห็นว่าการรีโปรแกรมเซลล์อาจเปลี่ยนแปลงยีนอย่างถาวร นี่คือก้าวใหม่ของวงการแพทย์ฟื้นฟู ที่อาจช่วยรักษาโรคเสื่อมต่างๆ เช่น ผิวเสื่อม ข้อเสื่อม หรือแม้กระทั่งโรคทางสมองอีกด้วย ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการวางแผนการทดลองในมนุษย์ และอาจเริ่มได้ภายใน สิบ ปีข้างหน้า หากเราย้อนวัยเซลล์ได้จริง วันหนึ่งเราก็อาจไม่ต้องแค่ชะลอความแก่ แต่ลบมันออกไปจากชีวิตได้เลย อนาคตของการแพทย์อาจไม่ใช่แค่การรักษาความแก่ แต่คือการย้อนเวลากลับไปสู่ความเยาว์วัย